ไม่จบค่ะ คุณเสกคุณกานต์นะคะ เคลียร์อีกรอบปมค่าส่งเสียลูกสามคนจบปริญญาตรีนะคะ ก็เรียกว่ามาเป็นคลิปแบบยาวๆเลยค่ะ แต่เราขอสรุปสั้นๆแล้วกันนะ ก็เมื่อวันที่ ห้า มกราค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคุณกานต์นะคะ อดีตภรรยาคุณเสกเนี่ย ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะ เคลียร์ปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในการส่งเสียลูกทั้งสามคนพร้อมกันนั้นนะ ยังโพสต์คลิปไลฟ์สดการพูดคุยระหว่างทนายนะคะ กับคุณเสกอีกด้วย ซึ่งที่สุดนะคะ คุณเสกก็พูดอ้อมแอมตกลงที่จะส่งเสียเลี้ยงดูลูกนะคะ จนจบระดับปริญญาตรี ทั้งนี้โดยมีรายละเอียดนะคะ ดังนี้ เสกเชิญกานต์เข้าไปคุยกับทนายเขา เรื่องหลักๆคือปัญหาที่เกิดอยู่กับการรับผิดชอบที่บกพร่องอย่างมาก ตามบันทึกท้ายการหย่า ในระหว่างสนทนา ขออธิบายข้อหนึ่งของบันทึกท้ายการหย่าคือ เสกจะต้องส่งเสียเลี้ยงดู ส่งเรียนจนถึง ลูกบรรลุนิติภาวะทั้งสามคน ตอนเซ็นการสะเพร่าเองที่ไม่เช็คให้ดีจบปริญญาตรีคืออายุ ยี่สิบสอง แต่เราก็ไม่เคยคิดว่าเขาจะเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็น เพื่อที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายในการส่งเสียเลี้ยงดูลูก แต่ในใจเราไม่เคยคิดว่าเสกจะใจร้ายที่จะหยุดส่งลูกต่ออีกสองปี แต่นี่ พวกเขาเล่นอะไรกันอีกไม่ทราบ หรือจะวางแผนงูเหลือมอีกสังเกตเสกพูดหลายครั้งว่าจะส่งเรียนจบปริญญาตรีทั้งสามคน แต่ฟังทนายพูดเถอะค่ะ ขอย้ำว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ต้องการทำตามสัญญาเป๊ะๆตามเอกสาร เพราะมันคือปัญหาครอบครัวที่สามารถยืดหยุ่นได้ตามสามัญสำนึกของคนเป็นพ่อ คนนอกควรแค่รอคำสั่งให้ผัวเมียเขาเคลียร์ปัญหากันเอง แล้วค่อยบันทึกตามที่ทั้งสองฝ่ายต้องการ เพื่อเด็กตาดำๆ ลองพยายามฟังคนนอกพูดนะคะ พยายามที่จะไม่ให้เสกส่งลูกถึงปริญญาตรี แต่พอเสกบอกว่าจะส่ง เขาก็พูดประมาณว่าแค่น้องเสือคนเดียว แต่เสกก็พูดอีกว่าทั้งสามคน คือพี่ๆน้องๆคิดว่ายังไงคะ การพูดอะไรผิดก็มีบ้าง แต่จุดประสงค์คือขอข้อตกลงกันภายในครอบครัวก่อน คนนอกอย่าเสือก ครอบครัวตกลงกันได้ มึงค่อยลงบันทึกสัญญาไป จบนะ เสกดวงแย่หนักมากที่เจอแต่เรื่องแบบนี้ แต่การว่าเสกรู้ธาตุแท้มันมากขึ้น อีก และก็ระวังตัวเพิ่มขึ้น เพื่อไม่ให้คนนอกมาทำร้ายลูก แล้วก็ขึ้นแฮชแท็กว่าเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเจอ อยากดังโซเชียลเลยมานั่งต่อปากต่อคำ ก็จริงๆก็เป็นเรื่องภายในครอบครัวของเธอนะคะ เรื่องค่าเลี้ยงดูต่างๆนะ ที่คุณเสกเคยตกลงกับเธอในสัญญาก่อนหย่านะคะ ก็เอาเป็นว่าเราก็เอาข้อมูลมานำเสนอนะ ว่าเขายังคงมีเรื่องกันอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่จบนะ ก็ใครที่ติดตามข่าวนี้ก็กดติดตามช่องเราเอาไว้ได้นะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ